ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์งานเข้ารัวๆปังมาก วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่ช่องสามรายการของพี่หนุ่มกรรชัย ครั้งแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่มาช่องสามอาคารมาริน พี่หนุ่มกรรชัยก็น่ารักมากบ่นถึงบอสบิ๊กอยากให้มาออกรายการค่ะ รายการโหนกระป๋องเชียวเลยนะคะ ตัดมาอีกช็อตค่ะ บอสบิ๊กพูดถึงสินค้าแบรนด์ของตัวเอง นาริตะแบรนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ตัวแทนปังกันทุกคนหมดหนี้หมดสิน ซื้อรถซื้อบ้าน ปังกันหลายคนเลยค่ะที่ขายแบรนด์นาริตะนี้นะคะ แล้วบอสบิ๊กก็พาชมบ้านใหม่นะคะที่กรุงเทพ แอดมีคลิปบรรยากาศสั้นๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องโตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ของเราด้วยค่ะ
ครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกมาลีนนท์นะครับ พี่น้องอาคารมาลีนนท์ช่องสามพี่น้อง เกิดมาเป็นคนก็เห็นแต่ได้ทีวีแต่มือเนี่ยเราได้มาที่อาคารมาลีนนท์ครับนี่เลยวันนี้มาออกรายการอะไร ต้องรอติดตามครับพี่น้อง มาทำงาน มาทำงานนะครับ ย้ำมาทำงาน มาทำงานที่อาคารมาลีนนท์ช่องสามไปพี่น้องไปก็ติดตามนี่เดี๋ยวเพื่อนกำลังเพื่อนกำลัง on air อยู่ช่องสามพี่น้อง ฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ เป็นเพลงใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองครับพี่น้องมืออื่นผลงานเพลงของเคยใช้นะครับ ถ่ายที่โคราชพรุ่งนี้รอติดตามด้วยเดี๋ยว มาอัปเดตกันพี่น้องเบื้องหลังการทำงานของเฮาเมื่อนี้ครับ พี่หนุ่มน่ะแกน่ะแซวค่อยว่าคอยไปรายการเล่าเราคอยไปอ้อมคอยไปทัวร์เมืองไทยทั้งรายการใดเนี่ยไปเบิร์แต่ว่ารายการเล่าบ่ไปแล้วก็แซวอยู่แล้วก็แอบศูนย์แซวแซวอยู่ แล้วก็มามา
เอาก็รายการต่อไปนี่ไง
ก็นี่รายการต่อไปที่แกชวนไปทำนี่คือรายการอันเอียงก่อน
โหนกระป๋อง
โหนกระป๋อง
ปอง แอร์พิเศษ
แต่เป็นรายการพิเศษพิเศษนะมีแค่มีแค่ครั้งเดียวนะ
จริงเหรอ
ใช่เป็นรายการแบบที่แบบพิเศษที่คนจะจับจ้องเลย
บ๊อบว่าไหนมาดูไงครับ
สรุปคิวตัวแท่น
คนขายคนขายสินค้าผมอ่ะตอนเนี้ยออกรถป้ายแดงหมดละ
นี่ดี
จริงๆ ปลดหนี้ปลดสินแต่ตัวแทนบางคนก็ขายดีกับเราก็มีเยอะอยู่
เยอะคนที่เขาสร้างบ้านก็มี
แต่ซุมือนี่ก็เม่น เม่นกันเท่ากับมีเด้
มีเหรอ
ขายของน้ำห้องเราก็เม่นในห้อง
เขาไม่กวดกวดเลยเบน
เอา เขาคิดถึงเราหรือเปล่า
กว่าดีบอ
ขายของกับห้องเราได้เงินเขาเป็นแสนเป็นล้าน
กดอ้อมๆกว้างๆเอาเซ็ตที่ตัวผมย่อไปไว้ยก
เลยเบิ่งเขาผ้าขายผ้ามังมาสั่นกันว่าเขาเม่นกันแซ่เฮา ขนาดกับเศร้าขาย
หลังบ้าน
กัดอะไรนี่
คันที่ขายสินค้าเขาเรายังสิมามันการเฮานี่เศร้าขาย
ใครกัดนี่
ผู้ใดเอ
่
ย
บอกถึงซื้อ
อ๋ออ๋อ
ขายสินค้าเราอยู่ให้เกียรติเราด้วย
เป็ดก็ปั่นตลอดเลย
บอสไปขึ้นบ้านใหม่ไหมวะสันบ้านใหม่ใคร
ไฮเปอร์
วันไหน เอามีบ้านใหม่แล้วเหรอ เขาซื้อไว้กันเลยเหรอ บ้านใหม่มันแพงอยู่นะมีเงินซื้อขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร
บ้านใหม่คอปเตอร์มันซื้อเหรอทำไมไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เห็นแป๊บๆเหมือนซื้อเหรอ วันที่เจ็ดบอสไม่ว่าง เนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าบ้านยามค่ำคืนเนี่ย บอสก็อยู่นี่แหละ
รอบหมู่บ้าน
ไม่ไม่เดินแล้วเพราะว่านี่เพราะว่าเดินบ้านหลังนี้ก็เหนื่อยแล้วนี่มันหลายห้อง ไม่แต่บอสดูไว้อยู่ หกห้องนอน